สวัสดีครับพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ นี่จับตัวอื่นจับบุญรอดจับดีดีครั้งนะครับ มี แล้วก็ให้ ต้องข้าวเป็นอิสระ ไอ้มู่ต้องปิดประตูกับโวยวายไม่ได้ยึด เหี่ยมู่ เอาตรงเก่าเนาะ อืม ตองข้าวก็ชอบเล่นกับกับน้ำ อืม อืม อ่า <laughs> ตองข้าวก็ชอบกับผมเล่นน้ำเล่นได้ นะ นี่ปูอย่างปันมือไม่ใช่ตีนะครับผมเนาะ ดีว่าฝนมันมานักตุ่มเดียวเลยมันให้ไปครับ ปั่นเสร็จเรียบร้อยเลย นี่พอเสร็จพอดีกับฝนหยุดอ้ายนะครับ พอฝนหยุดอ้ายก็เลย ได้ปั่นเสร็จแล้วก็ ว่างไว้กับผมไม่ใจได้ครับมันข้าวเม็ดข้าวนะครับมันไม่ทันใด กลบดินได้เลยนะครับทีนี้แล้วฝนตกมันไหลไปอยู่ตีเดียวกันหมดนะครับก็ถึงต้องการปั่นกลบนะครับกันดินนะครับ นี่ ตาแกรงซี่ครับ <laughs> ลุงคุณจ้างว่านี่ตาแกใหญ่ตาแกรงซี่ใหญ่ ไปเลย อืม
ได้บอกว่าเดี๋ยวสิมา เติม อยู่ไปถ่ายรูปไปเบิ่งว่าคนบ้านไก่เคียง
แต่สำหรับบ้านไม่มีปัญหาครับผมดินถมไม่นะครับฝนตกให้แบบนี้นี่คือดินมันจะได้แน่นได้ เซ็ตตัวได้เลยนะครับมันจะแน่นขึ้นนะครับ นี่คือดีครับผม <laughs> แต่อย่าตกแบบท่วมแบบเละเทะนะตกแบบนี้แหละครับ ดินถมไม่จะจะได้ดีครับผมแน่น อืมเนี่ยครับพอเดินหนึ่งรูเลยกับความแน่นนะครับของดิน ให้ดีมีรถนักๆบดอีก โอเคเลยครับผม นี่เดินก็ก็รู้เลยครับว่ามันแน่นกัน นี่ปูปั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ บายใจไปกับทีนี้ ทีนี้ก็รอผลงานครับ รอผลงานว่า มันจะออก สม่ำเสมอดีไหม แต่ตรงไหนขาดไปก็ทีนี้ซ่อมแล้วครับ เอากลามาซ่อม นี่ดินแน่นตัวไปเลยนะครับทีนี้ นี่เดินรู้เลยครับ เอฟ ซี ความหน้าแน่นนะครับ แต่อย่างด้านหน้านี่คือไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วครับ เพราะว่าตั้งรถตั้งคนนะครับเน้นกันทุกวัน ดีครับวันนี้เจจำปีเหลือกที่จะยึด <laughs> ที่จริงเรียบร้อยครับ เอฟ ซี อันนี้ได้จังว่าเตปูนลาวกับมาแบบตุ๊บมาเลยครับตั้งลมตั้งฝนนะมานักมาเลยแต่ไม่นานครับผมตูมเดียวให้ไป นี่บรรยากาศยามเย็นๆนะครับผมหลังจาก ฝ่าหลังฝนครับ ฝ่าหลังฝนก็จะสวยงามเสมอครับผม หืมหลังฝนหรือว่าจะมาอีก เด็กๆลงเดียวเอาเก็บแล้วนะครับ ตั้งบุญรอดตั้งดีๆนะครับ ไม่ไหวครับผม เล่นแต่น้ำขี้โคลนกันครับ อย่าได้เห็นกลอง พระเอกโด เห็นกลองก็วิ่งไส้ทันที อืม นี่แปลงนี้ของเปือนปานางก็เห็นแล้วนะครับผมนะ จะเห็นเป็นทิวเขียวๆแล้วนะครับ ขึ้นมาประมาณครึ่งคืบแล้วครับ สวัสดียามเย็นๆนะครับแดดร่มลมตกฟ้าหลังฝนนะครับผม หลังจากฝนตกให้เสร็จสับไปเรียบร้อยแล้วนะครับ บรรยากาศก็ เย็นสบายนะครับ อากาศดีมากๆครับผม เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ได้สบายเต็มปอด พร้อมกับชมวิวทิวทัศน์นะครับ ฟังเสียงนกเสียงกา สุดยอดครับ ขอบคุณครับ เอฟ ซี ที่เป็นกำลังใจนะครับผมนั่นแหละก็ติดตาม ให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับอัปเดตยามเย็นๆหลังฝนตกให้ เอฟ ซี ดูนะครับผมนะ กับบรรยากาศ หลังบ้านนะครับ กลางทุ่งนาของน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผมเนาะ สดใสสวยงามเสมอครับผม อืมอย่างนี้แค่นี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม